สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ครับ วันนี้นะครับผมจะมีข่าวอยู่ 3 ข่าวนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ ข่าวที่ 1 นะครับ วันนี้ พี่น้องชาว พม่านะครับที่อยู่ในพื้นที่ อยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ นั่นก็คือ ที่โตเกียวนะครับ ก็ออกมาประท้วง รัฐบาลผู้ก่อการร้าย หรือว่ารัฐบาลรัฐประหารนะครับ ที่ สนามกีฬาโอลิมปิกนะครับพี่น้องครับ ในเมืองโตเกียวครับ ข่าวที่ 2 นะครับ ทาง รัสเซียนะครับ ก็ได้ส่งมอบเครื่องบินให้กับทางกองทัพพม่า กองทัพกบฏมินอ่องลายอีกแล้วนะครับ ทางรัสเซียนะครับ ก็ได้ ส่งมอบ เครื่องบินให้อีกหลาย ลำด้วยกันนะครับ ข่าวที่ 3 นะครับ ทางธนาคารโลกนะครับ ก็ได้คาดการณ์ เศรษฐกิจพม่านะครับ ก็จะหดตัว ลงถึง 18% ทีเดียวนะครับ เนื่องจากเหตุผล กองทัพพม่ารัฐประหาร ยึดอำนาจนั่นเองครับ ครับ ก็มาดูข่าวที่ 1 กันก่อนนะครับ พี่น้องชาวพม่าชู 3 นิ้วนะครับ หน้าสนามกีฬา โตเกียวนะครับ ก็ที่เป็นสนาม กีฬาโอลิมปิกที่แข่งขันกันอยู่ ที่ประเทศญี่ปุ่น ณ เวลานี้นะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ครับ สมาชิก ชุมนุมชาวพม่านะครับ ในกรุงโตเกียวนะครับ รวมตัวกันที่หน้าสนามกีฬาแห่งชาติ เพื่อประท้วงและเรียกร้องความสนใจต่อการรัฐประหารที่เกิดขึ้น ในพม่า กลุ่มชาวพม่าที่รวมตัว ชุมนุมระบุว่านักกีฬาจากพม่าที่เข้าร่วม การแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ในกรุงโตเกียวไม่ได้เป็นตัวแทนของประเทศ การแข่งขันโอลิมปิกจะเริ่มต้นขึ้นด้วย จิตวิญญาณแห่งสันติภาพและความเท่าเทียม ได้อย่างไร หากยังเพิกเฉย ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในพม่า ก็นี่ก็เป็นพี่น้องประชาชนนะครับ ชาวพม่าและ พี่น้องชาว รัฐฉานของเรานะครับ ก็พี่น้อง หลายกลุ่มด้วยกันนะครับ ที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ได้พากันมา ชูสัญลักษณ์ 3 นิ้วนะครับ ที่หน้าสนามกีฬาโตเกียวนะครับ ที่จัดงานโอลิมปิกอยู่ ณ เวลานี้นะครับ ก็พร้อมกับให้สัมภาษณ์ว่านักกีฬาตัวแทนจากประเทศพม่าที่เข้ามาร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้นะครับ ก็ทางผู้ชุมนุมก็บอกว่าไม่ใช่ตัวแทนจากประเทศพม่า เนื่องจากยังนิ่งเฉยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศพม่าอยู่นั่นเองครับ ทางผู้ชุมนุมนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์อีกว่าหากพวกเขายอมรับทหารพม่า พวกผมก็จะต่อต้านพวกเขา อันนี้ก็เป็นความให้สัมภาษณ์ของผู้ชุมนุมนะครับ บอกว่าถ้านักกีฬาที่มาแข่งที่โตเกียวครั้งนี้นะครับ ถ้ายอมรับทหารพม่านะครับ ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะออกมาต่อต้านถึงที่สุดนั่นเองครับ ทหารพม่าได้เข้ามายึดอำนาจตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ และขับไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง นั่นก็คือนางซูจีและอูวินมินนะครับ ที่ได้เป็นประธานาธิบดีคนเก่าออกไปนะครับ และทางกองทัพกบฏมินอ่องหลายผู้ก่อการร้ายในประเทศพม่าก็ยึดอำนาจมาถึงวันนี้นะครับ ก็ยังไม่ยอมคืนอำนาจการปกครองให้กับพี่น้องประชาชนแต่อย่างไรนะครับ ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ที่สนามกีฬาเมืองโตเกียวครับพี่น้องครับ ก็มีพี่น้องหลายเผ่าพันธุ์นะครับ พี่น้องชาวพม่า พี่น้องชาวไทยใหญ่ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ ก็หลายกลุ่มหลายชาติพันธุ์นะครับ ที่รวมตัวกันมาชูสัญลักษณ์ชู 3 นิ้วนะครับ ที่สนามกีฬาเมืองโตเกียวนะครับ ที่จัดงานโอลิมปิกอยู่ ณ เวลานี้นะครับ ครับ พี่น้องครับ ก็มาดูข่าวที่สองกันต่อนะครับ วันนี้ก็มีรายงานข่าวออกมาว่า ข่าวของพม่านะครับ ก็บอกว่าทางประเทศรัสเซียนะครับ ก็ได้มอบเครื่องบินนะครับ ก็ให้เครื่องบินรบนะครับ อีก 6 คันด้วยกันนะครับ ก็เลยมอบให้กับทางประเทศพม่านะครับ ก็เนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับ ทางผู้นำกองทัพพม่ากบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็เคยไปเยือนประเทศรัสเซียนะครับ ก็เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ น่าจะไปทำสัญญานะครับ ไปซื้อเครื่องบินรบ อีก 6 ลำด้วยกันนะครับ ที่ประเทศรัสเซียนะครับ วันนี้นะครับก็ทางรัสเซียก็ได้ส่งมอบเครื่องบินอีก 6 ลำนะให้กับทางกองทัพพม่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เครื่องบินที่มาส่งนะครับ ก็เป็นเครื่องบินรุ่น SU 30 นะครับพี่น้องครับ ก็เป็นเฮลิคอป เป็นเครื่องบินรบนะครับ ของรัสเซียนะครับ ก็ในเวลาต่อมานะครับ ทางโฆษกกองทัพพม่านะครับ ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวพม่านะครับ ก็เลยให้เหตุผลว่า ที่กองทัพพม่านะครับเลยซื้อเครื่องบินรบอีก 6 คันนะครับ เนื่องจาก บอกว่าจะทำให้ทางกองทัพอากาศของพม่าเข้มแข็งขึ้นนะครับ และจะมีประสิทธิภาพนะครับ ที่จะปราบปรามกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในประเทศพม่านะครับ ก็มีอยู่หลายๆรัฐด้วยกันนะครับ ที่มีปัญหากันนะครับ นี่ก็เป็นที่มานะครับของการซื้อเครื่องบินรบอีก 6 คันนะครับ ที่ประเทศรัสเซียนะครับ ที่เป็นผู้ขายอาวุธนะครับ ให้กับทางประเทศพม่าตลอดมานะครับ ทางประเทศพม่าก็เป็นผู้ที่ไปซื้อยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ประเทศรัสเซียครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินรบนะครับ และรถถังหรือว่ายุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับล้วนแต่ซื้อมาจากประเทศรัสเซียเป็นส่วนใหญ่นะครับ และก่อนหน้านี้นะครับทางรัสเซียนะครับ ก็เคยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบอกว่าประเทศพม่านะครับ เป็นลูกค้าชั้นดีของประเทศรัสเซียนะครับ นั่นก็คือได้สั่งซื้อยุทโธปกรณ์ต่างๆ ของกองทัพพม่านะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็สั่งซื้อมาจากรัสเซียนั่นเองครับ วันนี้นะครับก็ชัดเจนนะครับ ทางรัสเซียก็ยังขายยุทโธอุปกรณ์ต่างๆ ให้กับกองทัพพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับ แม้ชาติตะวันตกเช่นยุโรปอเมริกา หรือว่า UN นะครับ พยายามที่จะคว่ำบาตรทางประเทศพม่านะครับ แต่ทางรัสเซียนะครับไม่เอาเลยนะครับ ก็ยังเป็นผู้ที่ขายอาวุธให้กับกองทัพพม่าตลอดมานะครับ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ ครับวันนี้ก็ทางที่รัสเซียส่งมอบเครื่องบินรบนะครับ ให้กับทางกองทัพพม่านะครับ ก็เป็นรุ่น Su-30 นะครับ ก็อีก 6 ลำด้วยกันนะครับ ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่ารัสเซียก็ยังสนับสนุนนะครับ และขายอาวุธให้กับกองทัพพม่า ไม่สนโลกอีกต่อไปนะครับ ก็ยังจะเดินหน้าขายอาวุธให้กับกองทัพพม่าเพื่อที่จะมาปราบปรามพี่น้องประชาชนและกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ต่อไปนะครับ พี่น้องครับ ครับก็มาดูข่าวที่ 3 กันต่อนะครับ วันนี้นะครับทางธนาคารโลกนะครับ ก็คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของประเทศพม่านะครับ จะหดตัวลงประมาณ 18% นะครับ เนื่องจากเหตุการณ์ไม่สงบในประเทศพม่านะครับ และโควิดก็บุกพม่าแล้วนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยทำให้เศรษฐกิจของพม่าหดตัวลงประมาณ 18% นะครับ ประเทศพม่าตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายนะครับ นับตั้งแต่ทหารพม่าเข้ายึดอำนาจตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับ และมีผู้เห็นต่างนะครับได้เสียชีวิตไปแล้วมากกว่า 900 คนนะครับ และมีพี่น้องประชาชนอีก 5,000 คน ก็ยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำนะครับ วันนี้ทางกองทัพพม่าก็ยังไม่ยอมปล่อยพวกเขานะครับ ขบวนการอารยะขัดขืนยังทำให้เศรษฐกิจของพม่าเป็นอัมพาตและธนาคารหลายแห่งต้องปิดกิจการนะครับ และทางการไม่สามารถออกใบแจ้งหนี้หรือได้เก็บภาษีได้นะครับ นอกจากวันนี้ก็เป็นนโยบายอารยะขัดขืนของพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่รัฐต่างๆนะครับ ก็ไม่ยอมจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าภาษีให้กับกองทัพพม่านะครับ กองทัพพม่าก็เก็บภาษีไม่ได้ตามเป้านะครับ ก็นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ทางกองทัพพม่านะครับ ก็ได้รับผลกระทบนะครับ เศรษฐกิจน่าจะหดตัวลงประมาณ 18% นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการปิดระบบนะครับ การประท้วงนะครับ และตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต และยังทำให้สภาพคล่องนะครับ และทำให้ธนาคารถูกจำกัดขนาดที่เงินจ๊าตพม่าอ่อนค่าลงอีกประมาณ 23% นะครับ เมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์ของสหรัฐนะครับ การหดตัวลงดังกล่าวหมายความว่าเศรษฐกิจของพม่าเล็กลงนะครับ กว่าช่วงที่ยังไม่มีการบุกของโควิดนะครับ และการเข้ามายึดอำนาจของกองทัพพม่านะครับ ก็ทำให้เศรษฐกิจของพม่าได้หดตัวลงนะครับ วันนี้นะครับก็พี่น้องประชาชนก็ไม่มีเงินค้าขายนะครับ ไม่มีเงินใช้จ่ายในประเทศนั่นเองครับ นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในพม่า หลังจากทหารคลายอำนาจนะครับ ยึดกุมไว้เมื่อปี 2554 เพื่อปูทางสู่การปฏิรูปประชาธิปไตย เปิดเสรีทางเศรษฐกิจในประเทศพม่านะครับ มีประชากรกว่า 50 ล้านคน แต่นับตั้งแต่เกิดรัฐประหารนะครับ นักลงทุนต่างชาติหลายรายระงับการดำเนินการหรือถอนตัวออกจากประเทศพม่านะครับ เช่น ปฏิวัติยักษ์ใหญ่ต่างๆนะครับ ก็พากันถอนหุ้นออกนะครับ ก็ไม่ลงทุนในประเทศพม่าอีกต่อไปนะครับ หลังจากที่เกิดรัฐประหารนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็เศรษฐกิจของพม่าก็อ่อนตัวลงนะครับ เงินจ๊าตก็อ่อนตัวลงเช่นกันนะครับ ก็ทำให้เงินจ๊าตวันนี้ก็ไม่มีค่านะครับ เพราะว่าอ่อนตัวลงนั่นเองครับ ครับ ก็รอดูสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับ พี่น้องว่าต่อจากนี้ไปนะครับ ทางกองทัพพม่า และผู้นำกองทัพพม่าอย่างมินอ่องลายจะอยู่หรือว่าจะไปนะครับ จะยอมคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนหรือไม่นะครับ หรือว่าจะยังคงมีอำนาจอยู่ต่อไปนะครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรายการผมตลอดมานะครับ วันนี้ สวัสดีครับ